แน่นอน บางคนจะใช้อาคมเพื่อสนับสนุนในการต่อสู้ แต่จะอธิบายให้เธอฟังในตอนที่พลังของเธอตื่นขึ้น
อาจารย์ แล้วพลังของอาจารย์ล่ะเป็นแบบไหน
ฆ่าคนนับล้านด้วยดาบเดียว
เฉียนซิง นี่คือรายการอาหารอร่อยๆที่ฉันสัญญาไว้กับเธอ ในตอนที่เธอตื่นขึ้น ฉันจะพาเธอไปกินนะ อย่างไรก็ตาม ของอร่อยที่สุดก็คือแมงป่องยักษ์จากหุบเขาคังมัง เนื้อแน่นและชุ่มฉ่ำ
ไม่เป็นไรนะพี่สาว
กลืนเธอกลับเข้าไป
ครับ ง่ำ พลังชั่วร้ายในตัวเธอแปรปรวนและไม่เสถียร มิหนำซ้ำ มันดูดซับพลังทั่วทั้งชูโจว ฉันกลัวว่าเธอจะอยู่ในสภาวะหมดสติจนกว่าพลังในตัวเธอจะถูกย่อยจนหมด พ่อ
เฉียนซิงถูกใส่ร้าย และถูกผู้อาวุโสใหญ่ควบคุม ในขณะที่ฉันตระหนักได้ มันก็สายเกินไป และฉันถูกปฏิบัติเยี่ยงคนทรยศ
เธอมีความทะเยอทะยานที่จะบ่มเพาะก่อนหน้านี้ ต่อให้ต้องสู้กับราชาผีดิบด้วยความเต็มใจ เธอก็ยินดี เป็นเพราะว่าน้องสาวหรอ
ที่แท้ เจ้านายก็รู้ใจฉัน เดิมที ฉันวางแผนที่จะบ่มเพาะให้เป็นปีศาจแล้วกลับไปฆ่าพวกนั้นให้หมด
แล้วไงต่อ
ต่อจากนั้นฉันยังไม่ได้คิด กำจัดพลังในตัวเฉียนซิงก่อนเถอะ
เธอไม่อยากเอารากฐานอาคมของเธอกลับคืนมาจากน้องสาวหรอ ด้วยวิธีนี้ เธอสามารถฟื้นคืนร่างเดิมโดยไม่ต้องใช้ร่างเด็กนี่
ไม่จำเป็น ตอนนี้มันก็ดูดีอยู่แล้ว ผู้อาวุโสปีศาจไม่อยู่แล้ว และการบ่มเพาะใหม่ก็ไม่เสียหายอะไร ยิ่งไปกว่านั้น รากฐานอาคมของฉัน อยู่ในตัวของเฉียนซิง เออ เจ้านาย สมบัติที่ฉันขโมยมามันคืออะไรหรอ เหมือนคุณจะรู้จักมันเป็นอย่างดี
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ